ชมพู่ถึงกับลั่นประโยคนี้หลังถามณิชาเป็นแฟนโตโน่หรือเปล่า แล้วได้คำตอบสุดคลุมเครือ นางเอกสาวณิชา ณัฐณิชาเจอสองพิธีกรรายการ3 แซ่บชมพู่ อารยาและกะละแมพัชรศรียิงคำถามถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มโตโน่ ภาคินในระหว่างการสัมภาษณ์คู่กับพระเอกคนล่าสุดไอซ์ ภานุวัฒน์ที่จับคู่กันในละครเรื่องวาสนารัก ว่าตกลงกับโตโน่เรียกว่าเป็นแฟนกันหรือยัง ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือยังไม่มีการตกลงกันอย่างจริงจัง ไม่ได้มีการจีบกัน ทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆ งานนี้ก็ทำเอาสาวชมพู่ถึงกับออกปากแซวด้วยความงงๆว่าเด็กสมัยนี้มันเข้าใจยากเนอะ นอกจากนี้หนุ่มไอซ์ยังถูกถามถึงฉากจูบจริงว่าต้องขออนุญาตใครหรือเปล่า โดยเจ้าตัวบอกก็ขอณิชาและขอคนอื่นๆทุกคนเลยครับ ขอบคุณข้อมูลจากรายการ3 แซ่บนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ